หนูรออะไรคะ
หนูรอครับลมอวตารค่ะ
มันเป็นยังไงคะ
มันเป็นพี่เป่าหน้าเป่าหน้ามันจะเป็นสีขาว
หนูจะแขวนไปไหนคะ
หนูจะแทนไปโรงเรียน
ทำไมต้องเอาไปคะ ทำไมต้องแขวนใส่คอคะ
เฮ้ยแล้วดูเปล่าเสียงอะไร เสียงปึ๊ดเสียงอะไรอะ
อ่ะเดี๋ยวค่ะ ตอบคำถามแม่ก่อนค่ะ หนูทำไมต้องอยากได้คะ
หนูอยากได้อะโอ๊ยโอ๊ยมาอะไรเนี่ย
เออ ไม่ต้องสนใจค่ะ ทำไมหนูต้องอยากได้คะ เพราะอะไร
หนูแล้วหนูไม่มี
เพราะอะไร ทำไมถึงต้องอยากได้
หนูอยากได้ให้เพื่อนเอาไปดู หนูไม่รู้
มันคืออะไรคะ พูดชัดๆ
มันคือฮับลมอวตารที่มันที่มันเป่าหน้าคนใส่เครื่อง
อ๋อ ที่มันเป่าหน้าคน
ที่มันเป่าหน้าใส่โคที่มันเป่าหน้าใส่เพื่อนอ่ะ
อ๋อ ที่มันเป่าหน้าใส่เพื่อน
มันจะเลื่อนไปหัวมันจะเลื่อนไปจับ แล้วมันต้องแล้วต้องแล้วฮับลมมันต้องมาจากเพื่อนมา
แล้วมันเย็นเหรอคะ
เรียน เขียนอะไรฮับลมนะ
แล้ว แล้วครูบอกว่ายังไง?